ศบคจะผ่อนคลายให้กิจการหลายประเภทกลับมาเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งแต่ที่ยังไม่ผ่อนก็คือพรกฉุกเฉินนะครับการบังคับใช้มาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมมีแนวโน้มว่าจะต่ออายุออกไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายน แต่การจะต่ออายุอีกครั้งหนึ่งซึ่งสวนทางกับสถานการณ์โรคที่ดีขึ้นและมีกลไกปกติที่อาจจะจัดการได้ทำให้การใช้กฎหมายพิเศษเริ่มถูกตั้งคำถามถึงความจำเป็น ติดตามกับคุณ Yanee ไหว้ครูครับ
เมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียค่ะสำหรับการใช้กฎหมายพิเศษรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างโควิด -19 และในคำถามนั้นก็ย่อมมีคำตอบค่ะเพราะพรกฉุกเฉินมีลักษณะการใช้อำนาจแบบรวมศูนย์ทั้งที่บ้านเรายึดโยงอยู่กับระบอบประชาธิปไตยแต่เมื่อสถานการณ์ที่ต้องบังคับให้เข้าสู่สภาวะผ่อนคลายก็ไม่น่าจะมีเหตุอะไรให้ต้องประกาศบังคับใช้ต่อค่ะ
แต่รองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามย้ำค่ะว่าภายใต้ภาวะการผ่อนปรนมาตรการต่างๆยังคงมีความเสี่ยงในอันตรายของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะแม้จะยังคงบังคับใช้พรกฉุกเฉินก็ยังพบผู้กระทำผิดผู้ละเมิดผู้ฝ่าฝืนอยู่จึงเร็วไปที่จะพูดถึงการยกเลิกซึ่งวันนี้เดินมาแค่ครึ่งทางครึ่งเดือนพฤษภาคมยังคงเหลืออีกครึ่งเดือนค่ะ
เร็วไปที่จะพูดในขณะนี้ครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันมาถึงเพียงแค่ครึ่งเดือนพฤษภา มันยังมีเวลาอีกครึ่งเดือนกว่าจะไปถึงวันที่ 31 เพราะฉะนั้นมันคงยังตอบอะไรไม่ได้ครับ
คือสงสัยนิดนึงว่าถ้าเราไม่มีพรกฉุกเฉินเนี่ยเรื่องเคอร์ฟิวเรายังใช้เรา นายกยังสามารถประกาศได้ไหมอะไร
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องคู่กับพรก
หลายอย่างมันใช้ พระราชบัญญัติโรคติดต่อได้ แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อน
อืม
พระราชบัญญัติโรคติดต่อนั้นไม่ได้ให้อำนาจอะไรแก่รัฐบาล ไม่ได้ให้อำนาจอะไรแก่นายก ไม่ได้ให้อำนาจอะไรแก่รัฐมนตรี แต่ให้อำนาจแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด
แต่การเดินมาครึ่งทางคือการผ่อนปรนถึงเฟส 2 จากทั้งหมด 4 เฟสก็ถือเป็นสัญญาณบวกที่สถานการณ์บ้านเมืองกำลังจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติจึงเป็นข้อสังเกตค่ะว่ากฎหมายพิเศษแบบรวมศูนย์อำนาจยังคงจำเป็นหรือไม่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนี้ ถ้าจะสั่งห้ามต่างชาติในประเทศกลุ่มเสี่ยงเดินทางเข้าประเทศก็ใช้พรบโรคติดต่อได้คดีมั่วสุมยาเสพติดตำรวจก็ตั้งข้อกล่าวหาจับกุมได้ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลก็ใช้เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขได้เว้นแต่ต้องการรวมศูนย์อำนาจ ซึ่งข้อห่วงกังวลและปัจจัยที่เป็นคำถามและเป็นคำตอบนี้มีข้อเสนอให้สังเคราะห์และวิเคราะห์จากบริบทของต่างประเทศค่ะ ซึ่งก็มีให้เห็นหลังคลายล็อก มุมอำนาจบริหารสถานการณ์ตามกฎหมายอาจจำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษ แต่เสนอให้คู่ขนานกับการปรับมาตรการและนโยบายให้สอดรับกับสถานการณ์จริง แต่สุดท้ายแล้วการใช้หรือไม่ใช้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำประเทศในฐานะผู้รับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เนี่ยมันระบาดรอบสองมันก็ซวยอีก ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของ รัฐบาลกับสาธารณสุข แล้วก็ดูจากประสบการณ์ต่างประเทศ ตอนนี้มันก็มี 2-3 เสียงในประเทศไทยว่า โอ้ยศูนย์มาเนี่ยควรปล่อยแล้วละ แต่อีกพวกหนึ่งเขาก็บอกว่ามันระบาดรอบสองแน่เพราะว่าคนที่ยังไม่ได้รับการตรวจนี่มันอีกตั้งเยอะอ่ะ อย่างของจีนนี่อู่ฮั่นเนี่ยนะมันระบาดรอบสอง แต่เขายังไม่ปิดเมืองแต่เขาพยายามจะตรวจ ให้ได้วันละล้านคนโอ้โห อู่ฮั่นมี10 ล้านอ่ะ เขาจะให้ตรวจวันละล้านเพื่อได้ครบเมื่อครบแล้วเขาจะได้คุมแล้วเขาจะได้แบบโอเคจะไม่จะคลี่คลายจะยังไงก็จะได้รู้ได้แต่อันนี้เราไม่มีทางรู้เลย เราจะเสี่ยงไหมล่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญไง
มันมีสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปมันก็เป็นเรื่องดีมันจะสามารถคุมได้อยู่ในระดับที่ มีประสิทธิภาพแต่ถ้าปล่อยเลยและท่านมาประกาศอีกทีนึงเนี่ยนะครับ มันจะไม่ใช่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีการขยาย แต่มันคือการประกาศอีกแล้ว นะความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันจะต่างกันทั้งๆที่จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะ สมมุติเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็มาประกาศใหม่ กับประกาศไหลยาวไปเลยเนี่ยมันก็สถานการณ์ฉุกเฉินเหมือนกันนะ แต่ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนต่างกัน การสื่อสารกับพี่น้องประชาชนมันก็จะต่างกันละ มันไม่ใช่เหมือนกับว่ายังคงมีอยู่แต่ผ่อนปรนแต่มันจะกลายว่าเอาอีกแล้วประกาศอีกแล้ว นะมันความรู้สึกมันต่างกันเพราะฉะนั้นประกาศไป ขยายระยะเวลาไปแต่อธิบายให้พี่น้องประชาชนทราบว่าทำทำไม
สบคประกาศผ่อนปรนกิจการกิจกรรมเฟสแรก 3 พฤษภาคม ผ่อนปรนเฟส 2 จะประกาศกันในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ค่ะ และตามไทม์ไลน์ผ่อนปรนเฟส 3 น่าจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 7 มิถุนายน และสุดท้ายผ่อนปรนเฟส 4 ก็น่าจะราวๆวันที่ 21 มิถุนายนค่ะ ขณะที่พรกฉุกเฉินที่ขออนุมัติบังคับใช้จากครม.ครั้งล่าสุดจะหมดอายุ 31 พฤษภาคมนี้ และคาดการณ์เขาว่าวันอังคารที่ 26 นี้ นายกรัฐมนตรีจะขออนุมัติประกาศบังคับใช้อีก 1 เดือน สิ้นสุด 30 มิถุนายนค่ะ